ไปฟาร์มคาเฟ่ที่มีสวนน้ำอะครับ มีน้องๆสัตว์น่ารักน่ารักเพียบ และใครจะไปคิดล่ะครับว่าเดินเดินอยู่น้องหมูจะอยู่ตรงนี้ เป็นที่ที่บอกเลยว่าสายครอบครัวไม่ควรพลาด ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ หรือใครจะไปแล้วค้างก็มีที่พักนะ อาหารที่นี่คือดีออกมาแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้น กิจกรรมสำหรับเด็กมีเยอะไม่ต้องห่วง ห่วงตรงเด็กจะไม่ยอมกลับบ้านนี่แหละ รายละเอียดต่างๆจะแจ้งไว้ท้ายคลิป ใครสนใจปักหมุดกันมาที่นี่ได้ครับ หล่อเลี้ยงฟาร์มคาเฟ่ คาเฟ่ที่มีทั้งสัตว์ทั้งสวนน้ำ ตั้งอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ที่นี่ฟรีค่าเข้านะ รถวีลแชร์เข้าได้แถมที่ร้านมีให้ด้วย เข้ามาก็ไปหาที่นั่งก่อนเลย มีทั้งโซนห้องแอร์และนั่งข้างนอก ทุก หนึ่งร้อย บาทจะเล่นน้ำได้ หนึ่ง คน ใครลืมชุดว่ายน้ำมาที่นี่ก็มีนะ หรือจะไปทำกิจกรรมเก็บไข่ไก่ อาบน้ำกับน้องควาย ให้อาหารน้องคาปิบาร่า ให้น้องๆทำอาหารกับครัวจิ๋ว ระบายสีปูนปลาสเตอร์ หรือจะเดินให้อาหารสัตว์ในโซนต่างๆ ค่าใช้จ่ายของในแต่ละกิจกรรม จะแปะรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์กันนะ ใครหิวก็มากินกันต่อ เบอร์เกอร์หมูซอสทรัฟเฟิล ข้าวอบปลาคังทอดพริกแกง มาม่ากะเพราหมูชาชู ของหวานก็จะเป็นพานาคอตต้า mix berry สั่งอะไรมาก็น่ากินทั้งนั้น ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่ม มีทั้ง coffee และ non-coffee พร้อม ใครสนใจจะมาพักที่นี่มีแค่ สี่ ห้องเท่านั้นนะ ห้องราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมฟรีกิจกรรม ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สามทุ่ม แต่ถ้าวันธรรมดาก็เปิด สิบ โมง ใครกำลังหาที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว แนะนำกันมาที่นี่ครับ หล่อเลี้ยงฟาร์มคาเฟ่ หรือถ้าใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาล่ะ